สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับวิวท้องทุ่งนานะคะ บรรยากาศคาเฟ่แบบนี้เลยนะคะ บรรยากาศร่องน้ำลำคลองค่ะฟินๆนะคะ อยู่กับธรรมชาติบรรยากาศดีๆค่ะ บ้านสวนโคกหนองนานะคะ ต้องการอยากได้เป็นของตัวเอง มาจัดเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นที่ดินจัดสรรแบ่งล็อกค่ะทุกท่าน มีให้เลือกหลายแปลงเลยทีเดียวนะคะทำเลดีๆค่ะ โครงการติดถนนลาดยางค่ะ ถนนกว้างถึง 8 เมตรเลยนะคะ รูปแปลงเป็นสี่เหลี่ยมสวยงามมากๆเลยค่ะ 38 คูณ 42 เมตรนะคะ ที่ดินแปลงสวยแปลงนี้นะคะ ราคาตารางวาละ 1,475 บาท แบ่งแปลง 1 ไร่ราคา 590,000 บาทค่ะ มีจำนวนจำกัดนะคะ มีไม่เยอะนะคะ ของดีๆ มีไม่เยอะค่ะทุกท่านแปลงนี้นะคะ วิวดีบรรยากาศดีค่ะ อยู่ใกล้มศว.องครักษ์เพียง 15 นาที เดินทางไปฟิวเจอร์ 50 นาทีนะคะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ องครักษ์จังหวัดนครนายกนั่นเองค่ะ วิวดีบรรยากาศดีนะคะ พื้นที่แปลงสวยค่ะทำเลทองกันเลยทีเดียวนะคะ สนใจสามารถติดต่อเข้าไปคุยก่อนได้ค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ หรือต้องการไปชมแปลงจริง นัดหมายล่วงหน้าค่ะก่อนออกเดินทางนะคะสำหรับในวันนี้ JK โนลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ